วันนี้รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมพิธี รับพระบรมราชโองการ แต่งตั้งโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทย คือคุณพองคุณแพทองธารชินวัตร ซึ่ง เป็นบุคคลซึ่ง มาจาก พรรคไทยรักไทย และพัฒนามาเป็นพรรคเพื่อไทย และวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่า ประสบการณ์ หนึ่งปีที่นายกเศรษฐาได้วางรากฐานไว้ นายก อุ๊งอิ๊ง จะได้นำพาภารกิจเหล่านั้นไปแก้ปัญหาบ้านเมืองที่พี่น้องประชาชน ประสบอยู่ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และเราทุกคนขอเป็นกำลังใจ และถือว่าตั้งแต่นี้ไป พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องร่วมมือกันแก้ปัญหา อันหนักหน่วงที่ประเทศชาติเผชิญอยู่ นะครับขอเป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือ และเชื่อเหลือเกินว่าไม่นานปัญหาทุกอย่างจะต้องคลี่คลายไปในทางที่ดีบ้านเมืองเราก็จะกลับมาสงบสุข
ครับบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างครับคุณอาครับ
บรรยากาศก็คึกคักมีชีวิตชีวาครับเพราะว่า พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคได้มาเป็นกำลังใจ และที่สำคัญที่สุดประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่า ภารกิจที่ประเทศเผชิญอยู่นั้นหนักหน่วง ที่ทุกคนจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ ที่ดีใจที่สุดคือวันนี้ท่านนายกทักษิณชินวัตรได้กลับคืนมาสู่ประเทศไทยและได้รับความเป็นอิสรภาพโดยสมบูรณ์ ความตั้งใจความดีงาม คุณสมบัติสิ่งที่ท่านมีอยู่ท่านคงจะได้นำมาใช้เพื่อช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนและช่วยเหลือภารกิจที่ลูกสาวท่านแบกรับในฐานะนายกรัฐมนตรี
เรียนถามคุณอาสุธรรมในฐานะเป็นผู้ใกล้ชิดกับ ครอบครัว ชินวัตรทั้งท่านนายกทักษิณและคุณหญิงพจมานวันนี้คุณหญิงพจมาน น้ำตาซึมคุณอาเห็นภาพนี้มีความรู้สึกอย่างไร กับ ภาพภาพภาพนี้ครับผม
เป็นวันที่ปิติ ยินดีที่สุด เห็นใจในความอดทน อดกลั้น ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งนายกทักษิณและคุณหญิงพจมานได้แบกรับ จนวันนี้ถือได้ว่า ผลพวงที่ออกมานั้น สามารถสร้างกุลบุตรกุลธิดา ออกมารับใช้บ้านเมืองเป็นตัวแทนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นความภูมิใจสูงสุดในชีวิตมนุษย์ ได้เห็น แววตา ท่าทาง ของคุณหญิงของท่านนายกทักษิณแล้ว ผมรู้สึกว่าหัวใจผมแทบสลาย แล้วก็ปิติยินดีไปกับคนทั้งประเทศด้วย และยินดีไปกับความทรหดอดทนที่มนุษย์คนหนึ่งพึงมี ก่อนจะเกิดสิ่งนี้